รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
達人の技が世界を救う。チャンピオン
ทีวีแชมเปี้ยน สนับสนุนโดย โยเกิร์ตดัชชี่ไบโอ โอทุกเช้า โอทุกชุด APS Smiling to City Living M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย เมื่อเหล่าแชมเปี้ยน รับภารกิจตามล่าปลามากุโร่ เพื่อมาเป็นของขวัญให้คุณยายอายุ 100 ปี เหล่าแชมเปี้ยนที่พร้อมสู้คลื่นลม เพื่อทำตามสัญญา มีเวลาทำภารกิจตามล่าปลามากุโร่เพียง 3 วัน ต้องอาศัยทั้งโชคลาง และฝีมือของพวกเขาเหล่านี้ แชมเปี้ยนพลังหนุ่ม ฟุรุคาวะโยชิฮิโร่ เทพเจ้าชาวประมง นานาชิมะเคอิจิ และแชมเปี้ยนคนสุดท้ายที่กำลังต่อสู้กับปลามากุโร่อย่างเข้มข้น นักล่ามากุโร่หนึ่งพันตัว อามาบะตะฮิโรฟุมิ เรามาดูกันว่าแชมเปี้ยนจะทำสำเร็จหรือไม่
อ่าเดี๋ยวดูฝีมือบ้าง
เรือซะหรอก
เดี๋ยวดูฝีมือบ้าง ไปไป
รู้แล้วไม่ได้อยู่ใกล้อ่ะ
อ๋อไหนวะ
หมากล้ากับเด็กหรือเปล่า
ไหนวะฮะมา
เขาจะไม่ยอมให้มากุโร่หนีไปได้อีกแล้ว
อย่ามาแกะกานะ
เอา
เออใส่ลงทะเลนะ
ผมลูกชาวสวนนะ
อ่า
มีสวนคุณลุง
ไอ้นี่นี่ปากดีนะเฮ้ยไปไหนวะ เงียบพอเอาเอาสู้กันสักตั้งนะต้องเยอะกันหน่อยแล้วล่ะเออ มา มาเจ้าปลาน้อยของข้าเอ๋ย จะหนีไปไหนรอด
เป็นพระสังไปแล้ว
ฮามาบะตะค่อยๆ สาวสายเบ็ดเข้ามาอย่างใจเย็น
เฮ้ย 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 มา อย่าหลุดนะ หลุดแล้วจบนะ อย่านะ เฮ้ย เฮ้ย มา
เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นจริง ๆการต่อสู้ระหว่างฮามาบะตะและมากุโร่ตัวยักษ์
อ้าว อ๋ออ๋อ
ซูมไปใกล้นะซูมซูมมือซูมมือ
เฮ้ย อย่ามากาแก่นะ
เกะกะ
อ๋อหลีกไป
พูดก็ผิดแล้ว
ไม่โดนลูกหลงด้วย
เฮ้ยพูดก็ผิดแล้ว
ไป ไปเฮ้ยลงไปอย่ามาเสนอหน้า
แกเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไงกันเอาเอาก็เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยหล่นละหล่นละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้เฮ้ยทางไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ โอ้
เฮ้ยทางนี้เหรอ
แกเริ่มงงแล้ว
เฮ้ยนี่เรือฉันหรือเปล่าวะเนี่ย
เรือเรือลุงกันแหละ
เฮ้ยเอ้ย
เขาต้องคำนวณระยะห่างของมากุโร่ และต้องบังคับเรือด้วยตัวเอง แล้วก็ต้องดึงสายเบ็ดเข้ามาด้วย
ฮะอย่างนี้ต้องใช้นี่แล้ว
อะไร
ฮะเดี๋ยวดูต่อไป ขออุบไว้เป็นความลับ ทันทัน
ได้ จะได้ไหม
ทัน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 เฮ้ย
ฮามาบะตะโยนอะไรลงไปในทะเลกันนั่นน่ะ
มามาเอ๊ะเดี๋ยวดูฝีมือบ้าง
อืม มีกี่เม็ดล่ะฝีอ่ะ
เฮ้ย หลายเม็ด
อ๋อ ยังบอกอีก
นี่ก็คืออุปกรณ์ที่เรียกว่าที่ช็อตไฟฟ้า เมื่อสาวเบ็ดเข้ามาจนเหลืออีกประมาณ 30 เมตร ก็ต้องใช้ที่ช็อตไฟฟ้า เมื่อเปิดสวิตช์เครื่องจะปล่อยกระแสไฟฟ้า 200 โวลต์ ให้มากุโร่เกิดอาการชาทั้งตัวทำให้สามารถลากขึ้นเรือได้ง่าย
โอ้ย โอ้ยหมดแรงเฮ้ย
ไม่ช่วยนะ
เดี๋ยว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 ไม่ต้อง
เดี๋ยวหาเกะกะ
ไม่ต้อง
เออ เก่งเก่งจริง
เอออยู่ห่างๆนะอย่าเกะกะนะอย่านะ
ฮามาบะตะสู้กับมากุโร่อยู่นานถึง 20 นาที ก็ยังไม่ได้เห็นตัวเจ้ามากุโร่สักที
เข้ามาเลย เข้ามาเลย ขึ้นมาจงขึ้นมาเฮียเฮ้ย
แกตกปลาหรือว่าเล่นหนังจีนวะเนี่ย
เฮ้ยสอบไว้เพื่อจะเป็นดารา
และในที่สุด
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยแหมมันใจดำจริงไอ้มือเนี่ยเฮ้ยเอ้ยขึ้นมาแล้วย่าเป็นไงเป็นไง
โอ้ ดึงเองเหอะ เก่ง
เอ้ยขอบคุณที่ชมไว้
อ่ะไม่เป็นไร
ในที่สุดฮามาบะตะก็ได้ปลามากุโร่มาแล้วล่ะค่ะ
อ่า
ตัวเบอเริ่มเลยลุง
เฮ้ย เจ็บเจ็บไม่เท่าไหร่หรอกเฮ้ยเด็ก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 
เด็ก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 ๆอ่าแปลว่าเล็กน้อย
เออ
การต่อสู้ของคนกับมากุโร่ที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิต การต่อสู้ที่ต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อจะจับโอมะมากุโร่ พอเอาปลาขึ้นเรือมาแล้ว ก็ต้องรีบนำไปแช่ในถังน้ำแข็ง เพื่อให้คุณยายได้กินปลามากุโร่สดจากทะเลนั่นเอง
แช่แข็งไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันมันบกนะ อ่ะ
คุณนานาชิมะครับเมื่อกี้ทีมงานวิทยุบอกมานะครับว่า
ครับ
คุณฮามาบะตะได้ปลาแล้วครับ
อ๋อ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 
เขาได้ปลาแล้ว
เหรอ
สุดยอดเลยครับ
โอ้ฮามาวาตาได้แล้วเหรอโอ้เก่งจริง
ใช่ครับ
ๆ เขาเยี่ยมมากเลยฝีมือเขาดี
แล้วพี่ฟูล่ะครับ จะว่ายังไงครับ
โอ้เขาเยี่ยมมากเลย
โอ้ยังหล่ออยู่เลยนะครับ แล้วเราจะยอมแพ้ไหมครับเนี่ย
เราก็ยังพอมีเวลานี่ ถ้าตกได้แถวเนี้ยต้องได้ตัวใหญ่กว่าแถวถักปีแน่นอน
อ๋อเหรอ
อ่าวถักปีที่ฮามาบะตะตกปลาได้ต้องแล่นเรือมาจากอ่าวโอมะถึงสามชั่วโมง ปลาที่อ่าวโอมะต้องตัวใหญ่กว่า ฟุรุคาวานักล่ามากุโร่วัยหนุ่ม จะขอแสดงฝีไม้ลายมือให้ได้เห็นกันในตอนนี้ล่ะ
เดี๋ยวบื้อขอสักตัวได้ไหมครับ
งั้นต้องตกเจ้าตัวที่มันกระโดดได้เยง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 อยู่โน่นนะ
อ๋อ
อ่าต้องขอสู้ตายแล้วไม่ได้ธงที่เด็กๆวาดภาพมาให้นะเอาสู้อีกรอบนะนะ
อุ้ย พูดเป็นลาง
อ่า
การออกตามล่าปลามากุโร่ตัวยักษ์ยังคงดำเนินต่อไป ส่วนทางด้านฟุรุคาวาและนานาชิมะนั้น ในวันนี้พวกเขามุ่งหน้ากลับเข้าฝั่งกันตอนห้าโมงเย็น
ยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พี่ฟู
ยังต้องสู้ต่อไป
เหรอครับ ยังไหวอยู่นะครับ พี่ฟู
ที่ไหวอยู่แล้ว จะขอเดิมพันที่วันสุดท้ายเนี่ยน้อง สู้อย่างเต็มที่
เออวันนี้ดวงตกตกไม่ได้เลยพรุ่งนี้สู้ต่อ
ครับ
มันต้องจับให้ได้สิ เสียฝีมือหมดอย่างนั้นมา
เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งวันเท่านั้น
เหลือเวลาในการทำภารกิจอีกหนึ่งวันเท่านั้น เหล่าแชมเปี้ยนจะตกมากุโร่100 กิโลได้หรือไม่ ช่วงหน้ามาดูกัน ทีวีแชมเปี้ยน